สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ว่าง ว่างสามมื้อ ก็คือ สี่ห้าหก สิมาเว้าเรื่องราวสู่พี่น้องฟัง แนน วันญาพรถูกหลอก พากันคุยกันไว้ว่าหยุดสามมื้อ มื้อนี้เราอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์ก็สิพากันไปเที่ยวภูทับเบิกว่าซั้นเดะ ได้จองที่พักไว้ที่พักแห่งหนึ่ง ในราคา ราคาห้องเป็นห้องกระจกสองพันห้าร้อยบาท จองผ่านเพจ จองผ่านเพจที่พักเลย สองพันห้าร้อยบาท แล้วก็ แล้วก็โอนจองไปอีกรอบ เอ้ยบ่แม่น เพิ่นบอกว่าเป็นค่าประกันห้องพักอีกหนึ่งพันสามร้อยบาท รวมแล้วเป็นทั้งหมด สามพันแปดร้อยบาท ที่โอนไปหมายเลขบัญชีนี้ มาที่นี่ก็ถามรายละเอียดกันหยังก่อน ก่อนที่สิโอนก็คือก็เข้าไปเบิ่งหน้าเพจก็คือผู้ติดตามแบบหลายหมื่นแล้วก็มีแบบมียอดวิวมียอดไลค์คอมเมนต์หยังแบบ คือดูน่าเชื่อถือน่ะแหมแล้วก็คุยกัน คุยกันก็คือ คือคือทุกครั้งเวลาที่อันนี้ก็คือก็ก็ว่าใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ว่ารอบคอบระดับหนึ่งอยู่แต่ว่าเทื่อนี้ก็คือพลาดตรงที่ฟ้าว ฟ้าวจองที่พักแล้วก็เหมือนกับบ่ได้รอบคอบบ่ได้แบบบ่ได้เบิ่งข้อมูลอิหยังที่มันสำคัญสำคัญน่ะ มันก็เลยแบบ ไปเจอเพจปลอม ซึ่งเพจจริงน่ะ <laughs> ผู้ติดตามก็หลายอยู่ แต่ว่าบ่ส่ำเพจปลอมเดะ แล้วนี้ยอดไลค์ยอดคนดูคอมเมนต์จั่งซี้น้อยกว่าเพจปลอมน่ะแหมมันก็เลยรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันน่าเชื่อถือกว่า เพราะว่าตามตามความความน่าจะเป็นจั่งซี้แหม แล้วทีนี้ก็โอนไปเรียบร้อยเนาะบัดนี้สิไปพักมื้อนี้ยามมื้อเช้า ปกติแล้วอะที่พักมันจะให้เช็กอินบ่ายสองแล้วก็เช็กเอาต์ไม่เกินเที่ยงเนาะ ก็เลยถามเขาว่า ถ้าเกิดว่าจะเข้าพักตอนเช้า ได้ไหม ห้องว่างบ่แล้วทีนี้ต้องบวกเพิ่มบ่หรือว่าต้องคิดเป็นสองคืนจั่งซี้แหม เขาบอกว่าเข้าพักตอนเช้าได้เลยหั้นเดะ เข้าพักตอนเช้าได้เลยแบบบ่คิดเพิ่ม โอ้ก็แอบดีใจแบบ โอ้ คือใจดีแท้วะแหม แต่หั้งแต่ก็บ่ได้เอะใจอิหยังเดะ ก็โอนจองไว้ด้วยความที่แบบมันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังฉุกละหุกแล้วเราก็ฟ้าวฟ้าวนำงานแล้วก็เออเราก็สิจองให้มันอันนี้ ก็เบิ่งรีวิวเบิ่งอิหยังก็ก็ถือว่าโอเคจั่งซี้แหมบัดนี้พอพอมื้อคืนนี้ว่าสิสอบถามว่าเข้าไปเช้านี่คือเช้าได้กี่โมง ก็เลยพิมพ์ข้อความไปกดส่งปึ๊บ ไม่สามารถส่งข้อความได้ หือ เอาแล้ว เล่นมัญญพรแล้วอ่ะ ก็เลยกดหาเพจ ก็เลยกดเข้าไปในข้อความมันบอกว่าสิไปเบิ่งโปรไฟล์เพจ ไม่เจอ โดนบล็อก โดนบล็อกเลยก็เลยสลับ สลับอ่า account เอาอีก account หนึ่งเข้าไป search เจอ แสดงว่าเขาบล็อก เขาบล็อกโปรไฟล์วัญญพรไว้ เจอแล้วเงินสามพันแปด ข่อยลำแบบซึมมากเลยเมื่อคืนนี้ คิดนำเงินสามพันแปด เงินบ่น้อยเดะ หลายหลายคนอาจสิมองว่า คนอื่นโดนหลอกหมดเป็นหมื่นเป็นแสนจั่งซี้ น่าจะ น่าจะคิดหลายกว่า แต่ว่าเงินสามพันแปดก็บ่แม่นน้อย จน fail fail แล้วก็ซึมเลย คือแบบ มันถามว่าโทษ โทษเขาบ่ก็โทษอยู่ แต่ว่าต้องโทษที่ตัวเองก่อน เพราะว่าเราไม่รอบคอบเอง แล้วทีนี้แบบ เป็นอิหยังที่ <laughs> ก็เลยเบิดอารมณ์อยากไปเที่ยวเลย อ่านอวยอย่างเดียวเลยตอนนี้ มันมัน
เฮ็ดเวียก
โอ้ แต่ว่ามอง มองในมุมหนึ่งเป็นมุมปลอบใจเจ้าของก็คือ คันเกิดว่าเราบ่เสียทรัพย์ เราอาจสิเลือดตกยางออกก็ได้จั่งซี้แหม อันนี้คือมองในมุมที่ปลอบใจตัวเอง พี่น้อง ก็แล้วทีนี้พอ พอรู้ รู้เมื่อคิงแล้ว ก็เข้าไปเบิ่ง เอ่อ ใน ไปเบิ่งวิธีว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินคืน คือแวบแรกคือฉันต้องการเงินฉันคืนแหม ฉันไม่อยากโดนหลอกอะแหม เขาก็บอกว่าให้ไปเฮ็ดนั่นนี่นี่นี่ ให้ไปแจ้งความให้อันนี้ แล้วก็ไปแจ้งอายัด แล้วทีนี้ก็เลยไปฉุกคิดอยู่ข้อหนึ่งว่า คืออายัดบัญชีแล้วทีนี้คันเงินยังอยู่ในบัญชีธนาคารปลายทางอะ มันก็สามารถสิคืนได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เงินจะยังอยู่ในธนาคารมันผ่านมาหลายวันแล้ว คือจอง คือจองแต่เนิ่นๆหลายมื้อแล้วจั่งซี้แหม
ตั้งแต่มื้อวันหยุด
เงินมันต้องออกจากบัญชีที่แนนโอนไปน่ะ ไปเข้าหม้องอื่นตะพึดตะพือแล้ว แล้วเงินจำนวนนี้มันน่าจะตามยากแล้วทีนี้ก็เลยว่า เออ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ถามว่าเราควรมองข้ามหรือว่าเพิกเฉยไหม เป็นหยังคือบ่ดำเนินคดีเพื่อที่สิบ่ให้มันก่ออีก ซึ่ง ตัวแนนเองกับตัวเลิมนี่ มันก็ยากเวียกหลายอย่าง ถาม ถามว่าสามารถไปเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้ แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเราไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว เราจะได้เงินคืนไหม ก็เลยว่า เออ คันซั้นก็เอาเวลาไปทำมาหากินหาใหม่ซะ มัน มันบ่มีเวลาดอก เจ้าของก็สิไปเวียกก็สิไปงาน อันนี้ก็เวียกอยู่สวนอีกแหน่ จักอัน อันใดอันยาอีก ก็เลยว่า เออ บ่ไป มื้อนี้ก็ทริปภูทับเบิกก็คือสิล่มแล้วก็สิเมือเอารถไปเข้าศูนย์เนาะ ไปซ่อมอะไหล่อั่นประตูหลังแล้วก็เริ่มก็สิไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนแล้วก็นั่นก็อ้ายมาบอกเมื่อคืนนี้ว่าให้ไปเบิ่งอั่นเวียกอยู่อั่นไลฟ์สดวันที่หกซอยอัน เอ บี Story สี่ก็สิไปเบิ่งนำอ้ายห่าเทื่อได้หยิบจับได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยเพิ่นนะคะ นั่นแหละก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องได้ระมัดระวังมิจฉาชีพระวังโดนหลอก เพราะว่าซุมื้อนี้มิจฉาชีพหลายหลาย หลายแรง ให้ตรวจสอบคันสิจองที่พักจั่งซี้เนาะ คันเราสิโอนเงินก็ขอเป็นรูปถ่ายบัตรประชาชนเขาพร้อม แล้วก็หรือไม่ก็วิดีโอคอลเลย ขอดูที่พัก ตอนนั้นเลย เพื่อความชัวร์ๆวิดีโอคอลเบิ่งที่พักเลย แล้วก็เบิ่งรายละเอียดให้ดีๆ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ จั่งได้บ่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพคือจั่งแนนเทื่อนี้แนนก็สิเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เจ้าของคือกัน เราก็เดินทางกลับ สารคามกลับกาฬสินธุ์ เสียดายเงินอยู่เดะแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เฟลแรงเดี๋ยวนี้ พออยากไห้ <laughs> หาเอาใหม่ ไปแล้วค่ะพี่น้องออกเดินทางแล้ว บ๊ายบาย